ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้คำภูพาเลาะได้ยินว่าน้ำมดเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาจังใดความฝันของเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมดพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
น้ามุด
ค่ะน้ำมด
สวัสดีครับ
จ้า
มันกิน
เป็นจังไดเนาะได้ยินว่าฝันฝันจังใดเว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่
ฝันว่าไปไต่กบมื้อคืนนี้ ย่างไปไต่กบนำทุ่งไร่ทุ่งนา
ค่ะ
ได้บ่เลย
ได้อยู่ ได้กบมาเต็มข้อง
ค่ะ
บาดนี้ว่าสิเอากบมาไว้น้ำมันรถผัดเบิดบาดนี้
ค่ะ
บาดนี้ก็พ้อเถียงนาเขาเจ้าเถียงหนึ่งก็เลยย่างไปดังไฟ ผิง โทรบอกเพิ่น เอาน้ำมันมาส่งท่าเพิ่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้ ก็เลยเผลอหลับไปคราวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
บาดนี้ ก็มีคนมา สะกิดขาว่า ตื่นแหน่เพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ช่วยเอาหนูลงจากคือแหน่เพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย สะเดิดตื่นขึ้นบาดนี้ ก็เลยแนมเบิ่งไปเทิงหัวเห็นสองคนกำลังผูกคออยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
บาดนี้เชือกหนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นเป็น ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่น เชือกมันขาดหล่นตุ๊บลงโลด
ค่ะโอ้
ค่ะค่ะค่ะ
คนผูกคอตาย
ผู้หนึ่งเด้ค่ะ
อีกผู้หนึ่งเป็นผู้ชายครับ
ค่ะ
ผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นเชือกบ่ขาดแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
ขาดผู้หนึ่ง
ขาดคนหนึ่ง
ในความฝันนั้นย้านบ่นะ
ย้านอยู่ครับ
ฝันเป็นตาย้านอยู่เนาะ
ฝันเห็นคนผูกคอตายเนาะ
บ้านนี้คิดจั่งใดบัดคิดไปมาจั่งใดจั่ง สิแปลเป็นเลขได้บ่
คิดว่า คนสองคนนั่น สิ สองคนนั่นสิเอาเป็นสอง
ค่ะ
อันเชือกขาดนั่นสิเอามาเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ เอาเป็นสอง
บาด ผู้ตายนั่นสิเอาเป็นศูนย์
ค่ะตายเป็นศูนย์
ค่ะค่ะ
กับแปลเบิ้งค่ะ
แปลเบิ่งค่ะแปลให้ท่านผู้ชมเราฟังนำกันเบิ่ง
ก็สิเอาเป็น120
หนึ่งสอง
120ค่ะ เพิ่นแปลออกมาแล้วเด้อค่ะ120เพิ่นว่าค่ะ
นะมุดเพิ่นฝันเพิ่นแปลออกมาว่า 120ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันพิจารณาเบิ่งเด้อความฝันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ 120
แม่นครับ
ค่ะ ความฝันค่ะ
ความฝันค่ะ พิจารณาเบิ่งแปลนำเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นฝันเห็นคนตายเนาะ
ค่ะ ฝันเห็นคนผูกคอตาย
ฝันเห็นคนผูกคอตายสองคน
ค่ะ สองคน
แต่ว่าเพิ่นแปลออกมานั่นคือเลขเพิ่นมักนั่นตัวใดก็อันน่ะ
120ครับ
120 120กันเลขสองโตวเพิ่นกะสิแปลมาตัวใดค่ะ
120 เลขสองตัวค่ะหน้ามักมักจังได
มัก20ครับ
มัก 20 ค่ะ
มัก 20
สองโตวเพิ่นเอา20เด้อค่ะท่านผู้ชม
บ้านนี้ก็หูเมื่อบ่หรือฝันต่ออีกอยู่ค่ะ
ก็ รู้เมื่อครับ สะเดิดตื่นขึ้น
หูเมื่อ
สะดุดตื่น
สะดุดตื่นอ๋อเพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะค่ะน้ามุดเพิ่นก็ฝันได้ส่ำนี้
นะหมด ค่ะ น้ำหมดเพิ่นก็ ฝันได้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็จบไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็ฝันส่ำนี้
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
น้ามุด
ขอบคุณค่ะน้ำ
ครับ
สวัสดี
หมดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะ ตัวเลขของน้ำมดเพิ่นฝันว่าคนผูกข้อตายค่ะ เพิ่นก็สรุปออกมาแล้วตัวเลขของเพิ่นก็คือ 120 20 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ